สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ โอ้ วันนี้ เจ้าปีศาจเอาเว้ย ตกใจหมด เจ้าปีศาจอยู่บนหลังเสือเลยวันนี้ โอ้โห พาหกล้อดั้ม ลงชั้นล่างอะ ถ้าอย่างเงี้ย ฝนไม่ตกมาน่ะ มันก็จะสบายฮะ แต่ถ้าฝนตกมา มันก็จะยากขึ้นหน่อยหนึ่ง ดูสภาพทาง เมื่อวานเพิ่งกลับมานะ มาลุยกันต่องานหลวง กับวันนี้ วันที่2แล้ว ที่มารอบ2นะ ไม่ใช่รวมรอบแรกนะ รอบ2นี้นะ วันที่2นี้นะ โอ้โห สภาพดินเริ่มแห้งแล้ว สงสัยเมื่อวาน ช่วงบ่ายไม่มีฝนมั้ง นี่สภาพเริ่มแห้ง การวิ่งดินก็ เริ่มง่ายขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันครับ แต่ผมอยากจะให้ดูมุมกว้างก่อน ก่อนจะเข้าไปใกล้ๆเจ้าปีศาจ อย่าเข้าไปแล้วจะไม่เห็นมุมกว้าง ดูดิ มีการดึง slope พร้อมมาด้วยฮะ สภาพ ไปข้างล่างกันดีกว่า โอ้โห ขึ้นแบบเบิร์ดเบิร์ดเลยวันนี้ เบิร์ดเบิร์ดของผมก็คือแบบสบายสบาย โอ้โหเนี่ย ฝนไม่ตกมาก็การทำงานมันก็ง่ายขึ้นนะ ง่ายขึ้นนะ ดู ท่าจอดรถของเจ้าส้มเช้ง ผมไม่เห็นใครมีจอดแบบนี้นะ จอดท่าเนี้ย บางทีก็เห็นมีแต่ศูนย์ขายรถน่ะ อาจจะจอดอยู่ท่าเนี้ย <laughs> แต่หัวหน้าโจ้จอดท่านี้ประจำ ถ้าไม่ได้หยุดทำงานนะ ไม่เคยเอาวงกีแตะกับพื้นสักทีหรอก ช่วงเวลาทำงานนะ แต่ถ้าได้จอดแล้วคือวงกีจะติดกับ วันนี้สงสัยจะมาครบองค์ประชุมครับ ทีมงานหัวหน้าโจย มากันครบหมดเลย ไม่เห็นรถจอดสักคันเลยฮะ นี่ วันนี้น่าจะวิ่งกัน4คันครับ ท่อซิ่งนี่ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ จะสูบน้ำข้างบนหรือจะสูบข้างล่างก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่เอาออกสักที เอาไว้เป็นเกาะนี่แหละ ลงมากันเลย ถอยเข้ามาอีกคันก็ได้นะ กรณีถ้า มาแล้วติดคิวกันเนี่ย ทางมันกว้างฮะ หัวหน้าโจ้ยเริ่มทำทาง slope เอียงไปแล้ว ตักซ้ายทีตักขวาทีฮะ โอ้สี่บงกีอุ้มๆครับ ไม่ค่อยเหยียบเท่าไหร่นะเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ไปเนิบๆไปเรื่อยๆเอาฮะ
ขับนิ่มไหม
นิ่มครับ
ขับนิ่มไหม
ใครขับ
เสมียน
เวียนไหน
เสมียนไงเสมียนอ่ะ
อ๋อเจ๊พึ่ง เจ๊พึ่งขับใครเมื่อกี้นะ อ้าว ตาวินไม่ได้มา
ฮะ
ตาวินไม่ได้มา
มันไม่มาสองคนอ่ะ
วันนี้นะ ใครไม่มา
วินกับไอ้คนขับคันเหลืองเลย
แล้วคันเรือใครขับล่ะ
ไอ้เล็ก
เล็ก
เมียนขับไอ้คันนี้
ผมก็ว่าวันนี้ น่าจะครบองค์ประชุมนะวันนี้
แล้ว
ผมนึกว่าวันนี้มาครบองค์ประชุม
ไม่
ไม่ โอ้เสมียน
วันนี้ขาดสองครับ
ฮะ
วันนี้ขาดสอง
ขาสอง
อันนั้นเสมียนขับเองครับ
เจพึ่งครับเจพึ่ง เสมียนก็คือเจพึ่งครับ นี่ผมถึงบอกไงว่าบริษัทเนี้ย แทนก็ได้หมดครับใครคนใดคนหนึ่งปุ๊บอีกคนหนึ่งก็ขึ้นได้ โอ้
เดี๋ยวจะทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว
หัวหน้าบอกว่าต่อไปผมจะทำธุรกิจ ครอบครัวแล้วครับ ไม่ต้องจ้างใครแล้ว ลูกผมก็มาแล้วเมียผมก็ มาด้วยอย่างเงี้ย เอากันครบทุกคนเลย ไม่ต้องไปจ้างใครแล้วทำธุรกิจครอบครัวไปเลยว่างั้น เปิดประตูมาคุยกับผม อ่ะวันนี้เล็กสจวต ขับคันนี้นะ ยังคงไปเทที่เดิมนะครับสนามฟุตบอลนะ ไปเทสนามฟุตบอลครับที่ผมเคยถ่ายให้ดูอะ เนี่ยผมจะไปเทตรงนั้นอยู่ฮะ โอ้โห ใส่สี่ตักอุ้มๆเลย พอไหมพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สู้เสมียนไม่ได้เสมียนเมื่อกี้ออกตัวยังนิ่มกว่านี้อีก อ่ะคงจะไล่ ระดับ นี่แหละ ระดับตรงนี้แหละโอ้น้ำมันก็ขังอยู่นี่หมดแล้ว นี่ ดึงระดับมาพร้อม แล้วก็ดึง slope มาพร้อมทีเดียวเลย เมื่อวานฝนตกไหม
นะครับ
เมื่อวานฝนตกไหม
ไม่ตกครับ
ตก ดูดินแห้งแก่งเลย เริ่มคล่องแล้วคล่องแล้วด้วย
เราไปตกอีกประมาณสัก3 วัน 4 วันนี่ก็ ดีอ่ะ
สวยรู้เลย อ่ะเปิดประตูมาอีกแล้วบอกว่าเฮีย วันนี้วิ่งอยู่3 คันแค่นั้นแหละ เมียผมคันหนึ่งลูกผมคันหนึ่งเล็กสจวตคันหนึ่งวิ่ง3 คันครับ ส่วนรถไถปลายเย้ยครับ ขาดไป2โอ้ เอา ทำไปเรื่อยๆเอาหัวหน้าสู้ต่อไปฮะ จังหวะเนี่ยเนาะ ฝนก็ไม่ตกวิ่งก็คล่องอย่างนี้ บุคลากรนั้นมาขาดอีกโอ้ อะ แกก็ค่อยถากให้ต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นี่ถ้าทำหน้าแรงนะ รับรองโอ้โห สบายเลย กะว่าให้หกล้อวิ่งชั้นล่างสุดเลยก็ได้ฮะ ถ้าทำตอนช่วงหน้าแล้งนะแต่ยังว่าแหละงบหลวงชอบออกช่วงหน้าฝน
โอ้ เยี่ยมพัดแน่เลย ไม่กล้าทิ้งวิ่งไป
<laughs> อ่ะ เนี่ย แต่ยังว่าแหละ งานนี้มีสัญญานะ งานหลวงมีกำหนดสัญญาครับ60 วันหัวหน้าโจ้ยบอกผม แต่นี่ยังไม่ได้เลย30 วันยังไม่ถึง60 วันครับสัญญาตัวนี้ ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะแยะ ยังไม่ได้ครบ30 วันเลยฮะ น่าจะอยู่ประมาณสัก20 วันเนี่ยได้จะได้อยู่งานตัวนี้ ที่ผ่านมานะ โอ้โหโอ้โห เจ๊พึ่งเจ๊พึ่ง มีเบรกไหมเนี่ย ฮะ ฮะ <laughs> มีเบรกไหมเนี่ย เออ สู้ทุกอย่างเลย กับข้าวก็ทำนะ
ยังไปสัมภาษณ์หน่อยดิ
ฮะ
ไปสัมภาษณ์หน่อยผม
ได้
โง่นะสนุกไหม
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ อ่ะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ๊พึ่งกัน สวัสดีครับ คนขับรถหกล้อคนใหม่ สนุกไหม
ไม่สนุกอ่ะแต่มันจำเป็นอ่ะ
นิ่มไหม
ฮะ
นิ่มไหม
ขับมันไม่ ตัวช่วยตัวเสริมอย่างนี้แหละ
เออ ทดแทนกันได้ทดแทนกันได้
ใช่ไหม
ทดแทนกันได้ทีมงานนี้
แล้วก่อนไม่อยากแทนไหม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูเจปือออกตัวนะ สู้ทุกอย่างครับ กับข้าวก็ทำ ยาม คนขับพร้อมเพรียงนี่ก็ ไปเป็นเสมียน โบกรถ เช็คเที่ยวตอนเย็นก็เช็คเที่ยวโอ้ เอาทุกอย่างครับเสมียนเรา อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตาม อีกวันหนึ่งครับ ให้เห็นความคืบหน้าวันต่อวันไปเลย ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่งในแต่ละวัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ